เอาละครับคุณผู้ชมครับผมรายการ SME สร้างอาชีพกับช่วงนี้ธุรกิจน่าลงทุนนะครับแน่นอนครับผมวันนี้เรามีเนื้อหาสาระดีๆนะครับผมที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนะครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เทรนด์ที่เป็นกระแสก็คือการรักสุขภาพของคนไทยเนี่ยเริ่มมาแรงมากๆเลยจะเห็นได้จากนะครับตามท้องตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลร่างกายนะครับหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าตัวไหนเนี่ย ดีหรือไม่ดีจริงนอกจากจะได้ทดลองด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนเลยวันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษทั้ง สาม ท่านนะครับ ซึ่งได้ทดลองหรือว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง Davina ในการที่จะควบคุมน้ำหนักเนี่ยมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ยินดีต้อนรับคุณหนุ่มคุณแอมแล้วก็คุณจอยสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นถามคุณหนุ่มก่อนเลย คุณหนุ่มรู้จักผลิตภัณฑ์ Davina ได้ยังไงครับ
ครับก็เริ่มจากตั้งแต่ผมเริ่มไอ้ ที่จะควบคุมน้ำหนักนะครับ
ครับผม
พอดี ก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายมามาบ้างแต่ว่ารู้สึกว่า
ไม่ช่วย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ลงพอสมควรแล้วพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาแนะนำผลิตภัณฑ์
ไม่ลง
Davina มาให้นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ทานควบคู่กับการออกกำลังกายประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่ามันเบาขึ้น
มันเบาขึ้น
มันมันเบาขึ้นแล้ว
ครับ
น้ำหนักก็ก็ลดลงมาเยอะกว่าที่เราเคยคุมมานะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ทานมาประมาณเดือนหนึ่ง ไอ้ ที่เราที่ทานของทอดของมันเนี่ยครับ เวลาเราขับออกมามันมันเป็นน้ำมันเลยครับ
ครับปกติเป็นคนชอบทานของทอดของมันอยู่แล้วไหม
ก็ก็มีบ้างครับเพราะว่า ไอ้เราชอบทานของทอดของมันพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่แล้วครับ
ครับชอบอยู่แล้ว
ครับแล้วทีนี้พอดีทานมาได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่าลงมาเยอะจากที่ผมเคยน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับ
ครับขนาดนั้น
ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้ากิโลครับลดไปเกือบยี่สิบกว่ากิโลครับ
ครับผม แปดกิโลเลย
แล้วก็เลยว่าในเมื่อผลิตภัณฑ์มันดีจริงๆอย่างนี้ผมก็เลยอยากมาทำธุรกิจด้วยนะครับ
ครับตอนแรกกินก่อน
ครับ
แล้วก็พอรู้สึกเห็นผลดีก็เลยอยากทำเป็นธุรกิจแล้วทีนี้ยังไงต่อครับ
แล้วพอดียิ่งได้มาศึกษาจากไอ้ผลิตภัณฑ์ Davina นะครับมีอย.มีอะไรเราเราดู เอาเลขอย.นะครับไปดูที่ที่ไอ้ในของ
ก็คือไปเช็คแล้วตามตามตามเว็บที่
ของเช็คแล้วปุ๊บ ครับว่ามันมี
คุ้มครองผู้บริโภคครับ
มันมีอย.แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้ก็ ส่วนส่วนผสมของมันก็
มีส่วนผสมที่ปลอดภัยเลยเรียกได้ว่าปลอดภัยก็คือมั่นใจได้
มั่นใจได้ครับผมก็เลยมาทำเป็นเหมือนมาทำเป็นธุรกิจ
ที่บอกว่าลดถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพฤติกรรมการกินยังเหมือนเดิมไหมครับแบบโม้คิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าแต่ว่าผมก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับที่ลดลงได้เยอะครับในในช่วงสองเดือนนะครับ
ครับก็คือลดได้เยอะเลยมั่นใจถึงขนาดที่ว่าจะเป็นทำเป็นธุรกิจแล้วก็มั่นใจว่ากินของมันได้จากปกติงั้นเตรียมของมาให้คิงดูในรายการแล้วก็จะกินให้คิงดูด้วยเดี๋ยวให้คุณหนุ่มที่เป็นผู้เห็นผลจริงยิงยี่สิบกิโลสาธิตการทาน Davina แล้วก็ทานของมันตามให้คิงดูอ่าครับก็คือฉีกออกมาเลยเป็นแคปซูล
ครับผมก็เป็นแคปซูลครับก็ทานก่อนก่อนอาหารนะครับ
ครับ ครับผม ปกติเลย อ่ะ ดื่มน้ำตามแล้วเอาละครับทีนี้ไม่กลัวแล้วนะครับจะจะทานเลย
ก่อนอาหารสิบห้านาทีนะครับ
ครับผมกินก่อนอาหารสิบห้านาทีครับก็เดี๋ยวเราลองทานเลยได้ไหมครับไก่ นี่ก็ แบบน้ำลายก็ไหลนะครับเพราะว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดคุณผู้ชมครับผมมันจะเป็นอาหารที่มีความมันอยู่แล้วทั้งมีแบบทั้งแป้งทั้งความมันทั้งที่ต้องแบบ เป็นน้ำมันพืชหรือว่าแบบมันก็จะเยิ้มๆใช่ไหมครับนี่คือขับออกมาได้เลยอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากเดี๋ยวหันมาถามอีกท่านหนึ่งดีกว่าเป็นทางคุณคุณแอมนะครับคุณแอมรู้จัก Davina ได้ยังไงครับ
ค่ะแอมรู้จัก Davina มาได้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
ครับ
แอมก็เลยเริ่มทานดูช่วงสองวันแรกเนี่ยค่ะคุณคิงพอแอมทานเข้าไปแล้วนะคะเหมือนที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟังเวลาเราขับออกมานี่จะมันมันแผบเลยอะค่ะใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเออมันก็ช่วยเราได้นะทีนี้ก็เลยทานมาสักประมาณจะหนึ่งเดือนน้ำหนักแอมลดลงไปสามกิโลค่ะ
ครับ ลดสามกิโลเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วพฤติกรรมการกินเหมือนเดิมไหมครับ
แอมยังทานปกติเหมือนเดิมค่ะ
ครับผลข้างเคียงมีมี
ไม่มีเลยค่ะไม่มีผลข้างเคียงเลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Davina เนี่ยจะทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้ว
ครับผม
ค่ะแล้วทีนี้แอมก็เลยทานทานมาเรื่อยๆคือเพื่อนเห็นเพื่อนก็ทักเฮ้ยไปทำอะไรมาน้ำหนักลดลงมาอะไรเงี้ยค่ะวันนี้แอมก็เลยจะมาบอกต่อว่าสำหรับท่านผู้ที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็จะมาบอกต่อผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
Davina
ครับก็คือคนไหนที่สนใจก็ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตามตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้แล้วก็มาพูดคุยปรึกษากับทีมงานเราใช่ไหมครับผม
ค่ะค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามั่นใจเลยถึงทำเป็นธุรกิจครับแล้วก็มาที่คุณจอยคุณจอยครับผมทาน
มั่นใจ
Davina แล้วเป็นยังไงบ้างแล้ว มีวิธีการทานยังไงบ้างครับ
ค่ะจอยนะคะปกติอ่าจอยจำไม่ทานอาหารเสริม
ครับ
ค่ะเป็นคนไม่ชอบค่ะ
ครับผม
พอดีมารู้จักกับแอมเพื่อนสนิทกันแอมก็เลยอ่าเนี่ยจอยลองทานดูนะลองเอาไปทานดูแต่เราไม่ได้สนใจอ่ะแล้วก็อ่าเอามาเก็บไว้ที่บ้านอ่า
ครับ ครับผม ครับเพื่อนให้ก็เก็บไว้ดีกว่า
เก็บไว้ที่บ้านแอมก็เลยถามว่าอ้าวลองทานบ้างหรือยังเป็นยังไง
ครับ ครับผม
เราก็เลยมันจะตอบยังไงเพราะเรายังไม่ได้ทานเลยอ่า
ครับ
แอมก็เลยบอกว่าอืมลองทานบ้างเราก็เกรงใจเนาะเขาให้มาอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเค
ครับ
วันนั้นจะไปกินบุฟเฟ่พอดีก็เลยทานไปหนึ่งเม็ด
ครับผม
อ่า วันแรกเลยทานไปหนึ่งเม็ดก็เลยตกใจ อ่าตกใจมากเลยแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือออกมาเลยเหมือนที่คุณหนุ่มพูดตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ออกมาเหมือนที่พี่หนุ่มพูดเลยใช่
ก็เห็นเลยครับ
ขับไขมันออกมาเยอะมากแล้วคราวนี้เจาก็ลองทานไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งอาทิตย์น้ำหนักก็ลดลงสองกิโล
ครับผม สองกิโล
ใช่สองกิโลค่ะแล้วคราวนี้เรื่อง อาอาการ
อาการข้างเคียง
อาการข้างเคียงคือไม่มีเลยหิวน้ำนอนไม่หลับใจสั่น
ครับ ครับผม
ค่ะอาการนี้ไม่มีเลยแอมก็เลยแนะนำชวน
อืม
ขายตัวนี้
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ Davina
ครับผม
ค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มจากหนึ่งเม็ดก่อนอาหารสิบนาทีเห็นผลอย่างที่ทุกท่านบอกเอาละครับรู้สึกแบบประทับใจขนาดนี้แล้วมาทำธุรกิจกับ
ค่ะ
Davina นานหรือยังครับ
ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
ครับผม
และอีกอย่างจอยก็เป็นคนใช้เองทดลองเองแล้วลดแล้วเพื่อนเขาก็ทักมาว่าอืมจอยไปทำอะไรมาดูผอมลงนะ
ครับ ครับผม
จอยก็เลยแนะนำเพื่อนอ่ะให้ลองดูนะแล้วก็ลูกค้าแล้วคราวนี้เขาติดใจ
ครับ ครับ เขาติดใจก็
อ่าติดใจก็เลยโทรมาสั่งกับเราอีกที
โทรมาสั่งกับเราทำเป็นธุรกิจทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ทำเป็นธุรกิจทันทีและตอนนี้ยอดขายดีมากค่ะ
ยอดขายดีมากแอบบอกได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่หนึ่งเดือน
ใช่ อ่าก็หลายหลายหมื่นนะคะ
หลายหมื่น
ค่ะและตอนนี้กำลังพยายามที่จะให้ถึงหลักแสน
ถึงหลักแสนแล้ว
อีกไม่นานแน่นอนค่ะ
ครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีแล้วทานแล้ว happy นะครับก็เป็นธุรกิจดีๆด้วยใช่ไหมครับผมทุกท่านมั่นใจมากๆเลยถ้าเดี๋ยวนี้คุณคุณผู้ชมทางบ้านสนใจเนี่ยเขาต้องทำยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าผู้ชมที่สนใจนะคะโทรสอบถามติดต่อเราได้นะคะรับรองว่าสินค้าดีมีกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับก็ที่เราก็โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับผมก็เรียกได้ว่านะครับผลิตภัณฑ์
ได้เลยค่ะค่ะ
Davina เป็นอีกเคล็ดลับและเป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆที่ช่วยดูแลสุขภาพแล้วก็คุณผู้ชมนะครับผมที่ฟังไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทึ่งว่าทุกคนใช้แล้วเห็นผลจริงแล้วก็เอามาทำเป็นธุรกิจวันนี้นะครับผมคิงก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านมากที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทางรายการของเราในสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ